ตาเปลี่ยนเลยบอกว่า
นายพันเอกนั่นน่ะ
มีกลุ่มหนึ่งเขาไปทางวัด ไปนั่งคุยกับแก
แล้วแกก็จะไปกับเขา
ไม่ได้ไปผมเป็นเล่นกับแก เล่นตาเปลี่ยนที่แยกกับกัปตันมา
เออนั่นเนี่ยให้พี่ยอดดื้อจังวะ
โอ้ดื้อที่ไหน
พี่ยอดดื้อ
พูดเสือเลยนะ
ว่า
เฮ้ยไปหาตาเปลี่ยน ผมไปรับ
เออ <laughs>
จะยกสูงอะด้วยมีดเนี่ยแกว่งนะ
อ่า
มันจะติดเหลือง
อ่า
เจ้าที่เขาจะกลับแล้ว
แล้วไป ไปหาตะเปียนไปคุยกับตะเปียนว่ายังไง
คุยว่า ก็แกก็ตามหาแถวๆรอบๆบ้านแกนั่นแหละ
โอ้แกก็ตามหาอยู่เนาะ
แกก็ดู ตามหาอยู่
กับหมาแกบ่
กับหมาแกตามหาอยู่ตอนตอนกลางคืนเผื่อเจอ
เออตอนกลางคืน
ตอนกลางคืนเผื่อเจอแกเจอตาแก
เออ เออ
ก็เดินตามหาอยู่ตามนู่นนี่
โอ้ รอบๆนี้แก
ก็ดูทุกวันน่ะ
โอ้
เผื่อเผื่อเจอไงเผื่อมีเผื่อแกหน้ามึงหน้ามืดตามรองน้ำตามทุ่งนาอะไรเงี้ย
เออ เออเออแกไปเลาะบนแล้ว
ประมาณเนี้ย แกก็เดินเลาะอยู่กับหมา
กับหมา กลางคืน
ครับ
อ๋อ
แกมาเล่าให้ฟัง
แสดงว่าเราไม่ต้องหาแถวใกล้เนาะเราก็ไปหาแถวใกล้เพราะลุงเปลี่ยนหาแล้ว
แถวใกล้อ่ะ แถวใกล้เนี่ยแถวทุ่งนาแถวรอบบ้านแกแกแกเดินเลาะอยู่ แกคิดแกก็เป็นห่วงอยู่
อ๋อ อ๋อ
วิดพื้น
ปั่นจิ้งหรีด
เตรียมวิดพื้นสิบที
อืมอืม
โอ้ นี่พันเอกนะนะพันเอกนะนะ
เอาเอาลงโทษลงโทษ
โอ้ยจ่าจ่าสั่งพันเอกอ่ะ
ลงโทษ อ่า
จ่าสั่งพันเอกนะ
อ่า
แค่จ่าสั่งพันเอกเลยเหรอ
ยอดยอด
<laughs>
นะ
มีหลายยศเลยเนี่ยนี่อีกนั่นอีกนะ
น่า
อ่า
ต้องให้รุ่นพี่ลงโทษ
เดี๋ยวภาพจับด้วย
ลงโทษไม่เชื่อฟัง
โอ้
แยกกลุ่ม
โอ้ย
คนใส่เสื้อมา
นี่คือแยกกลุ่มไม่เชื่อฟังกลุ่มนะคะ
อันเนี้ย ผู้พันผู้พัน
ไม่เชื่อฟังไม่เชื่อฟัง
จ่าจ่า
มัน
เออ
สั่ง
ลงมาแล้วมันขึ้นไปตะคืนนั่นน่ะ
ไม่ได้ขึ้นผมไม่ได้ขึ้น
นี่ เดี๋ยวว่าไม่เชื่อฟังกลุ่มไม่ได้ขึ้นแล้วไปหาลุงเปลี่ยนยังบอกว่าไม่ได้ขึ้นอยู่
ไปหาลุงเปียน
ก็บอกหาลุงเปลี่ยนก็ขึ้นแล้วเนาะเพราะเพื่อนไม่เห็นไปหาลุงเปลี่ยนไม่บอกว่าเอ้าผมไปหาลุงเปลี่ยนก่อนนะอย่าอ่าจะตามผมนะนี่เขาก็คิดว่าวีออสขึ้นไปอีกรอบสอง
อ๋อไม่ขึ้นแล้ว
เออแล้วก็คิดว่าวีออสติดเขาอยู่บนนู้นเพื่อนก็พากันชุมกันอยู่
อ๋อครับ
อ๋อเนี่ยใครมีอะไรไหนวีออสมันขึ้นไปแล้ว อ่าขึ้นไปอีกรอบแล้วอ๋อเขาบอกงี้
เหรอ
อ่าแล้วเขาเขาก็อ่าจะกลับกันแล้ว
จะกลับเลยเหรอ
เออจะกลับกันก็เลยเหลือวีออสยังไม่ครบ นับเช็คดูคน เอ้า
อ๋อครับ
วีออสไปไหนวีออสขึ้นเขาอีก โอ้ยก็เลยพากันลุมวีออสเลยเห็นไหมล่ะ
ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยแล้ว
อ๋อนี่นะคะ
กินน้ำก่อน
ค่ะวีออสก็คงลงมา รายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ
อุดรธานีขีดบ้านแค่
อืมตอนนี้ก็กำลังจะ คงจะเตรียมตัวกันกลับนะคะนี่ค่ะ ก็คือคงจะเตรียมตัวกลับนะคะ บ่ลุงกลับแล้วบอกวันนี้
คือถ้า ฟังเบิ่งจักหน่อยแล้วมันมีเหลืออีกจักทีมขึ้นไปนะ
เหลืออยู่ที่หัวหน้า เจ้าหน้าที่
เพิ่นขึ้น เพิ่นขึ้นในก่อนเฮาบ่
อ่า เหลือเจ้าหน้าที่
แล้วทีมหลานเพิ่นเด้
เพิ่นไปขึ้นภูเพิ่งเหรอวะ
เพิ่นเพิ่นไปทั่วบดแหละมื้อนี้นะเจ้าหน้าที่นะ
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดเพิ่นบอกว่าจะขึ้นภูผึ้งเที่ยวเข้าไปสองทีมทางนี้วันนี้นะช่วงบ่าย
อ่าแต่เพิ่นบ่ให้ช่างกลับมาแม่นบ่
จากนั้นมันจะกลับมาบ่หรือว่าจะออกไปเลยก็บ่จ้า
อืม
แล้วแต่ว่าเขาจะออกจนคุยกับญาติพุ่นนะ
นะ อืม
พรุ่งนี้เด้อพรุ่งนี้น่ะ ถ้าถ้าวันนี้ทางเจ้าหน้าที่เขายัง
ยัง
เขายังไม่เจอตาน่ะพรุ่งนี้น่ะให้เอาพามาด้วยเด้อ
ทุกคนเนาะเตรียมมีดพร้าทุกคน
มีดมีดเล็กๆพอจะ ตัดเครือหนามเครืออะไรเล็กๆน้อยๆได้มันมันหนามมันเยอะมันเกี่ยวมือเต็มไปหมดเลย
อืม อืมถ้า
นี่น้ำหวานกระเด็นเข้านี่ด้วย
อืม ถ้ามันมีมีดกันทุกคนน่ะ
ต้องใส่อะไรที่มันรัดกุมหน่อย
อ่า เออเอาพรุ่งนี้ต่องั้นเดี๋ยวเราดูอีก
พี่อ๋อนี่ใส่แล้วผ้าใบบ่ ผ้าผ้าใบก็ลื่นล้มไม่ไหวเพราะว่า
ผ้าใบ
หินมันจะเป็นตะไคร่น้ำ
เกือบบูทอย่างลุงนี่บ่
หน้าฝน เออรองเท้าแบบนี้ลื่นหมด
ต้องใส่แบบ เกือบบูทแบบนี้
อันนี้บูทเพิ่งซื้อมันจะ
อืม
มันยังมีลายยังมีปุ่ม
อืม มาเลยไม่ลื่น อ่า
คู่ละสองร้อย คู่ละสองร้อย
<laughs>
ถ้าไปซื้ออยู่ไอ้
มีอยู่
เต่างอยคู่ร้อยหกสิบ
อืม อืมมีแล้วใส่แบบนี้พรุ่งนี้ อ่า
มันกันน้ำได้ด้วยไง
เออกันน้ำด้วย อ่าเวลาเราโละเลาะห้องเลาะห้วย โอ้ยแสดงว่าพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันบ่ เราก็ดูเจ้าหน้าที่นะคะดูเจ้าหน้าที่อีกก่อนนะคะ ว่า
ที่หากิน
อ่า
ขึ้นไล่สอง
เจ้าหน้าที่นะคะ เรารอดูอีกหนึ่งกลุ่มนะคะที่จะลงมานะคะ
ไล่สอน
ค่ะเราก็ดูเจ้าหน้าที่อีกนะคะ นี่ก็คือญาติของ คุณตานะคะ นี่ค่ะญาติของคุณตานะคะ โอ้ย อ้าวนึ่งข้าว อืม ญาติของคุณตานะคะ อืมนี่ก็กลุ่มของญาติของคุณตานะคะ ค่ะ คุณตาน่ะเป็นน้องชายบ่คุณตา
ญาติห่าง
เป็นญาติห่างๆอ๋อเล่าเล่าคนซ้ำใดคนน้อยหรือคนใหญ่
ๆน้อย
มีได้ใหญ่เนาะ อืม โอ้น้อยๆจ้อยๆบ่ตานะ
ๆอ่าจอย
อ๋อ โอ้ค่อยคิดว่าคนใหญ่นะคนน้อยๆจ้อยๆเนาะ อ๋อ จ้ะ เพื่อมาสร้างตำหุ่งเด้อมาเอาเด้อเพิ่นตำเขาเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้ก็ยังชุมนุมกันอยู่นะคะ ว่าจะเอายังไงนะคะ จะเอาจะกลับหรือจะ อ่าไปต่อนะคะนี่ค่ะ อ่าคุณลุงก็กำลังคิดอยู่นะคะ ค่ะ จุดที่ความ อ่าน่าหนักใจเนาะ เดินหาทั้งภูแล้ว หากันทั้ง สี่ห้าวันแล้วไม่เจอน่าหนักใจเหลือเกินเนาะ รู้สึกหนักใจไหม เป็นไงแอนกินอะไรมั่งอ๋อเอาเลยเอาเลย นี่นะคะ สวัสดีเป็นไงหนักใจหรือเปล่าวันนี้
ก็
ทั่วภูแล้วมันไม่เจออะไรวี่แววเลยหนักใจเนาะ
เนาะ ก็ญาติพี่น้องแกก็มาอยู่เนาะ
นี่ก็พี่น้องเนาะอืมพี่น้องพี่น้องของ ของตาเนาะ อ๋อพี่น้องใกล้ชิดเลยบ่อ๋อ พูดพูดเพิ่นไปเหรออืมลุงคล้ายว่ายังไงความคิดเห็น
ความคิดเห็นน่าน่าจะเล่ามาอยู่ตรงนี้เนาะคิดว่าเราจะเดินไกลเขตลงไป
บ่ โอ
เราไป้ไม่ถึง
คิดว่าจะไกลกว่านี้อีก
อืมก็ไกลกว่านี้เพราะว่าแก สมมุติว่าแกออกมาในทางมาคิดว่าจะกลับบ้านมันบอก
อืม อืม
แกเดินทางผิดน่ะ ไปเรื่อยๆน่ะ
อืมนี่ความคิดเห็นของเจ้าเนาะ
ความคิดเห็น
ค่อยก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะว่าที่นี่เนาะเขาหามันกี่วันแล้ว
เออ หาบทแล้วถ้าแล้วก็ต้องเจอหวายเจออะไรเนี่ยใช่ไหม
เออ
ไอ้หวายก็ไม่เจอแสดงว่าแกเอาไปได้ด้วย
เนาะ
เดินไปเรื่อยๆเดินไปเรื่อย
หวายที่แกถักก้อก้อนะแกไม่หนักบอกแกคือเอาไปเรื่อยๆเนาะ
ๆอืม
น่าจะทิ้งหน่อย
น่าจะถึงถึงว่าแกแก คิดว่าแกไม่น่าจะเสียเนาะ
เนาะ
เขาว่าเมื่อก่อนสองสาม
ยังมี
ครั้งที่ก่อนก็แกนอนค้างเป็นคืนสองคืนน่ะ
โอ
ไม่ได้กิน้ข้าวน่ะแต่ยัง
โอ้
ยังอยู่ได้น่ะ
โอ
ถือว่าเก่งมากอยู่
้ เออนี่นี่ลุงเปลี่ยนบอกว่านี่ลุงคล้าย ลุงคล้ายลุงเปลี่ยนบอกว่าตอนกลางคืนแกก็เอาหมาเอาหมาออกหาอ้อมแถวบ้านแกได้ลุงเปลี่ยนนะ
แกก็แกก็ไปอยู่เนาะ
เออเอาหมาออกหาได้
ก็ไม่ไม่ผิดปกติ
ไม่แถวใกล้นี่แม้นความเจ้ามันต้องไปไกล
ต้องไปไกลที่ถ้าอยู่บริเวณนี้ต้องเจอ
เนาะแม้นความเจ้าอันนี้
เออ
ถูกต้องเหมือนลุงค่ายนี่ลุงค่ายก็คือพรานเก่าของบ้านกกอกนะคะเป็นพรานเก่าแก่สมัยสามสิบปีคืนหลังนะคะนี่เชี่ยวชาญทางการป่านะคะความคิดเห็นของลุงค่ายนะคะนี่นั้นคลิปนี้เราก็พอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ย่าหนิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ